นะครับทางวิทยุก็บุญมาเรดิโอนะครับออกอากาศพร้อมกันเลยนะครับผู้ใดอยู่ทางใดใกล้อยากฟังทาง ถ้า Facebook ก็เห็นตัวเป็นๆทีวีก็เห็นตัวเป็นๆสดๆหน้าจอกันเลยนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องบ้านเฮา นะครับหลายช่วงทางที่สามารถรับชมนะครับรายการของบ่าวบุญมากันได้นะครับ พิมพ์คำว่าบุญมาทีวี67สดได้เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า
มันให้ศูนย์อันสระบุรีโทรหาได้จ้า
สระบุรีนะครับ
จ้า
ได้ครับเดี๋ยวให
เดี๋ยวสระบุรีเพิ่น้
ตัวแทนทางสระบุรีโทรหานะครับ
จ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขออนุญาตสวัสดีครับพี่น้องที่ชมทางทีวีบุญมาทีวี67นะครับแล้วก็ชมทาง Facebook พิมพ์คำว่าบุญมาทีวี67สด ได้เลยนะครับออกอากาศกันสดๆครับนะอยู่ทางนี้นะขอมาคอมเมนต์สอบถามรายละเอียดกันได้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหม ไม่ได้ยินนะครับกดมาใหม่ครับพี่น้องเนาะ 0894223471 ครับทางทีวี 085 647 1234 แล้วก็ 0803249222 นะครับส่วนพี่น้องสปป.ลาว หันโทรมาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 02091516929 เนาะ 02091516929 ว่าเท่าไปนะครับก็สามารถ ที่จะเบิ่งและก็ชมรายการและก็โทรเข้าสู่รายการกันมาได้นะครับทั่วโลกก็สามารถรับชมได้พี่น้องที่อยู่ทางต่างประเทศ นะที่ อยากจะฟังอยากจะชมรายการสดๆก็เข้าไป Facebook ได้หรือว่าเข้าไปในแอปพลิเคชันแอปนี่ก็คือโทรศัพท์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่าบุญมาออนไลน์ ก็สามารถที่จะชมรายการของเราได้ นะครับบุญมาออนไลน์ นะครับแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถสั่งสินค้ากันได้นะครับแบบสดๆกันเลยนะครับที่บุญมาทีวีแล้วก็บุญมาออนไลน์ขอบคุณทุกท่านครับที่คอมเมนต์และก็ ซอยกันแชร์นะครับกันเข้ามานะครับทั้งคอมเมนต์ทั้งการแชร์นะครับแชร์กันนะครับได้เลยนะครับ0894223471สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผม
ผมโทรไปบริษัทสินค้าแล้วผมไปเอากับผู้สาวเองไอ้ คนตรงข้ามเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
อ๋ออยู่บุรีรัมย์
เมื่อก่อนไปเอา ครับไปเอายาสีฟันสบู่ใช้ประจำเลยครับ
ครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆน้ำสาหร่ายแดง
และก็น้ำสไลแดง 27 ขวดแล้วก็น้ำสไลแดง
ปานั่นติโดเนี่ยโอ้27 ขวดแล้ว
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับ
ขับรถไป จากกรุงเทพไปอุบลไปมุกดาหารไปนี่ผมก็กินน้ำสไลแดงเดือนหนึ่งก็ไปสองเดือนละ2
ขอบคุณครับ
ขวดนะอาจารย์
ขอบคุณครับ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 ขอบคุณหลายๆเด้อจากไหนก็ได้เนาะสายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับผมบุญมากครับรับสายครับ
ไอ จะถามว่าสบู่ไอ้หน้าใสนี่มันคือกัดดีนะครับ
สูตรล่างนาสูตรล่างนาครับจะว่านาใสนาใสมันสิถือจับ
บอกมันละกัดยุบยับยุบยับเลยครับคุณอย่าซื้อมาใส่มันก็เลยว่าที่ตัวละกัดหน้ามันละโอ้มันละลอกออกจริงนะครับ
มันนี่แขวบ่ อ๋อหนังกำพร้ามันออกตัวแรกๆครับมือนี่แหละครับมือก็ลอกน้ำครับมันสินุเขาจะถูแซ่เด้อถูแล้วก็ล้างออกรถเด้อครับ ถูปั๊บแล้วก็
ได้ถูซูมือบ่ครับสู้บนมือ
ถูสู้มือนั่นแหละแต่ว่าจะไปฟอกแบบชนิดที่ว่าข้างไว้นะความหมายครับ
โอ้
เรื่องของเรื่องว่าแต่บ่แม่นว่า
แบบว่าเขาบ่ต้องเกาบ่ต้องหยังนี่บ่ครับ
แม่นครับล้างออกธรรมดาแล้วก็ล้างออกเลยจังซี่นะบ่ต้องไปแช่ไว้มักไว้จังซี่นะครับล้างแบบเห็นบ่ในทางล้างเวที
โอ้ โอ้ ครับครับ
หลังทีวีเห็นครับเขา
เห็นหมู่เขา ก็ถามเขาไปใส่สบู่อหย่างมันคือกัดหน้าเจ้าเป็นมันคือ
อืม
เที่ยงออกแล้วกันเนาะเขาแล้วเจ้าเนี่ยเดี๋ยวให้ตั้งชื่อมื้อนี้ก็ซื้อไม่ให้เจ้า
อืม ครับ ครับคัน
อยู่
อันนั้นเท่ากับอย่าไปสูแซ่หลายมันสิกัดหลายลางเทื่อก็ได้นะครับมันมีสมุนไพรบางตัวแต่ว่า
อืม ครับครับ
ถามว่าแพ้บ่แพ้ครับมันเป็นอาการแรกๆจังซั่นล่ะคันๆยุบๆเด้งๆดึงๆนั่นน่ะคันๆยิบๆยับๆไปนะ
โอ้
เอาไม่ต้องกังวลใจนะ
แต่เขาบ่ต้องเก่าบ่ต้องหยังเลยครับ
บ่ต้องเกาบ่ต้องหยังครับผมค้รับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
โอ ครับครับครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับที่ปากช่องโคราชอากาศหนาวเย็นแล้วครับ บึงกาฬเมื่อเช้าก็20องศาหนาวจ่อยๆไม่ไงครับ คักแน่หลายได้สวัสดีครับบุญมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแม่นเบอร์บุญมาพันดวงบ่ค่ะ
แมนครับตัวเป็นๆแล้วล่ะครับบุญมาบ่สายอยู่ครับ
อ๋อค่ะว่าจะสร้าง
ว่า
ฟาดโกไหมค่ะ
ได้แมนโทษจากไสล่ะครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเสลภูมิค่ะ
เสลภูมิ101นะครับได้ครับ เดี๋ยวผมให้ตัวแทนทางเสลภูมิโทรหาเบอร์นี้แม่นบ่น้อครับ
ค่ะ เบอร์นี่เลยค่ะ
ขอบคุณหลายเด้อครับเด้อสักครู่หนึ่งนะครับว่างสายปุ๊บเดี๋ยวทีมงานโทรกลับปั๊บรอรับสายเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับเช่นกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่น้องทาง101นะครับ เสลภูมิน่าจะเป็นเบาแจ็คนะฮะอยู่ทาง101เสลภูมิหมดแล้วนะครับฝากถึงพี่น้องจังหวัดบึงกาฬครับทางโรงพยาบาลบึงกาฬประกาศบอกว่ามื้อนี้มีการฉีดวัคซีน ใครที่ฉีดแอสตรา ซิโนแวคครับ2เข็มอยาก boost เข็มที่3คืออยากฉีดเข็มที่3เนี่ย จะเป็นแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์ไปฉีดได้เลยนะครับเลือกเอาเลยครับ หรือเสียว2ขางเลยป่ะไปเอาเลย คนละขางเลย <laughs> 4เข็มเลยป่ะ ต้องปรึกษาหมอได้4เข็มสิไหวป่ะนะฮะต้องเบิ่งดูเจ้าของน้ำนะครับ ส่วนเข็มแรกใครที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนครับตอนนี้ ไปฉีดเข็มแรกเป็นแอสตราเซเนกานะครับส่วนเข็มที่2เป็นไฟเซอร์ก็คือต้องรอตามการนัดหมายเข้าเดือนนี้หรือเดือนหน้าหรือจักมือแล้วแต่หมอเพิ่นสินัดอีกเทื่อนึงนะครับ นะก็คืออยากให้ทุกคนไปฉีดกันเยอะๆเพิ่นว่าเนื่องจากว่าสิมีภูมิคุ้มกันนะครับนะหลายๆอย่างหลายๆด้านหันเองว่าต่อไปเนาะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องคุณผู้ฟังใครที่ จะฉีดวัคซีนเข็มแรกที่ยังไม่เคยฉีดครับแต่ว่าเป็นแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์ ก็ไปพิจารณาดูนะครับทางคุณหมอเพิ่นสิฉีดให้หรือว่าปรึกษาเพิ่นก่อนนะครับมี2ที่นะครับที่1คืออำเภอเมืองบึงกาฬ ย่านคนอ่างหลายกับอีกอันที่2ก็คืออยู่ที่ โลตัสบึงกาฬนะครับอยู่ที่โลตัสบึงกาฬก็คือที่โลตัสก็มีฉีดนะครับทางสาธารณสุขไปฉีดโลตัสทางอำเภอนะฮะก็ไปฉีดกันอยู่ที่ทางด้านของที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับอยู่ตรงข้ามกันแล้วครับโลตัสหั่นละไปมองหันเนาะเอากดกันเข้ามาครับหน้าไมค์ในช่วงนี้ครับ089 422 3471ครับย้ำนะครับ089 422 3471และก็080 324 9222ครับ080 324 9222นะครับหน้าไมค์ในช่วงนี้ออกอากาศทั้งวิทยุและก็ทีวีโทรทัศน์กันอย่าเขียนเบามาตัวเปลี่ยนๆสดๆครับ มาเข้าไปดูทีวีนะครับกล่อง PSI ช่อง67แต่ถ้าว่าไม่มีทีวี มีโทรศัพท์มือถือมี Facebook บอ ลูกหลานนั่งอยู่ไกลๆบ่สูมี Facebook บอ เข้าไปพิมพ์มึงดู คำว่าบุญมาทีวี67สดบางสิ บุญมาทีวี67สดหรือไลฟ์นะครับ ขันฝรั่งเพิ่นเอิ้นไลฟ์นะไลฟ์นะ <laughs> สดว่าต่อไปก็สามารถชม สดๆกับบุญมาพันดวงนะครับออกอากาศกันสดๆได้นี่นะครับ ช่วงนี้เวลา 11:44 น.บรรยากาศคุยกันหน้าใหม่สดๆนะครับกับผมบุญมาพันดวงนะครับทางคอมเมนต์มาทาง Facebook ก็มีคุณผู้ผาเพชรนะสวัสดีครับพี่บุญมาวสันสวัสดีครับคุณผู้ผาครับสวัสดีครับผมบุญมาครับ
สั่งของด้วยค่ะ
ได้ครับอยู่ที่ไหนครับ
ที่ปักธงชัยค่ะ
ปักธงชัยเอาอะไรบ้างครับ
เอาน้ำเอาปุ๋ยอ่ะ
ฟาสโกรบุญมาฟาสโกรโปรตีนพืชเนาะครับผม
จะ
ครับ
เอา ขวดสีเหลืองนะเนาะ
ส่วนสีเหลืองเป็นฟาสโกรโปรตีนพืชตัวนี้นะครับเหลือง
จ้ะ
นะที่นักยกอยู่หน้าวิธี
แล้วก็เอาสีแดงด้วย
สีแดง
ค่ะ เวลา
บุญมามิกฟอสนะนี่สีแดง
จ้ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
แล้วกี่วันนะคะมาส่ง
นี่แหละครับวางสายปุ๊บเดี๋ยวทีมงานโทรกลับปรับนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับฟาสโกรกับมิกฟอสทำหน้าที่ต่างกันยังไงฟาสโกรจะทำให้พืชงามเร็วโตเร็วได้ผลผลิตดีนะครับนี่คือฟาสโกรส่วนมิกฟอสจะช่วยในเรื่องของพวกราพวกราแป้งพวกโรครากเน่าโคลนเน่ามันหลายครับนะฉีดใส่ใบฉีดใส่โคลนได้เลยตัวนี้นะครับจะใช้เปลืองนิดนึงนะถ้าผสมคู่กันได้ไหมยิ่งดีครับถ้าคู่กันเอามาคู่กันยิ่งดีนะครับนะคือเฮาบุตรอันเอตาใส่กับไฟเซอร์แล้วมันแห้งดีครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ ได้ยินไหมเอ่ย ไม่ได้ยินสายต่อไปครับสวัสดีครับผมบุญมาครับ
ฮัลโหล จ้า
ครับผม
อันอยากรู้ว่าอันศูนย์ยังพ้นนี่บ่จ้า
มีครับเมืองพลขอนแก่น
อยู่หม่องไหนจ้า
เมืองพลขอนแก่นนะครับได้อยู่ที่พลขอนแก่นเดี๋ยวผมให้เบ้าสักจึกโทรหาเด้อครับเบอร์นี้เนาะ
จ้า
ขอบคุณครับ
จ้า
สวัสดีครับขอบคุณครับสายต่อไปครับสวัสดีครับผมบุญมาผู้ดวงครับรับสายครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ยายอยากจะถามว่าเลอฟ้าน่ะราคาไหน
1,250 บาทครับคุณยายเรือฟ้านะ
มันเป็นแคปซูลหรือเป็นน้ำ
หนึ่ง เป็นแคปซูลจ้า แคปซูลแคปซูล
ยายสั่งกล่องหนึ่ง
ได้ครับคุณยาย
แล้วก็เอาสบู่ สูตร จิ้งหลิงสูตรละหมาดก้อนหนึ่งเด้อ
คุณยายอยู่อำเภอไหนครับ
อยู่ อำเภอคลองล้านตำบลคลองล้านบ้านเริงกระทงผาคาม
อำเภอ คลองลานกำแพงเพชร
จังหวัดกำแพงเพชร
คลองลานกำแพงเพชร ได้ครับ โอเคสวัสดีครับขอบคุณครับ
จ้ะ
สวัสดีครับผม
ฮัลโหลบ่บุญมา
เจ้า
ขอฟังเพลงหน่อยเด้อ
อ้าวคือจะได้อยากฟังเพลงมาทำไมอันเพลงผู้ใดห้อง
เพลงของเบาบอย
อยาก บ้าบอยมีบุญมาหันวะ ได้ เอาเพลงอย่างอ่ะ
ฝากลมอวยพร
อ๋อฝากอวยพรล้ม ฝากล้มอวยพรเนาะของบาบอยไว้เท่าไป
โดย
แม่นเจ้าโทรมาจากเมืองใดนี่
เดี๋ยว
โทรมาจากไสเนาะ
อยู่นครหลวงเวียงจันทน์
นครหลวงเวียงจันทน์หนาวไปอากาศหัน
จ้าหนาวหนาวอยู่เด้
หนาวหนาวอยู่ว่าที่อันคแม่นข้าเจ้าอันงานทาสนี่ ยามใดเหรอเดือนใด งานอัน
ฮะ
งานทาสหลวงไหม เดือนใดงานทาสหลวง
งานทอดหลวงว่ะ
แม่นแล้ว
เออ
เดือนใด
เดือนประมาณ <coughs> ประมาณแถว11 12นี่สิบอก
อ๋อ11 12เนาะอ๋อมันก็ยากโควิดคือกันเนาะช่วงนี้ก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วไปทางพุ่นน่ะ เกี่ยวข้าวแล้วบ่ ไปอาลาดแล้ว <laughs> กับเบาไก่ไทยบุญมาสวัสดีครับบสันสวัสดีครับเบาไก่นะครับขอบคุณหลายๆเด้อทางสุพรรณบุรีเป็นจังไดหนาวไป ทางสุพรรณแต่ว่าทางบึงกาฬบ้านเฮาหนาวแล้ว นะทางบึงกาฬหนาวแล้วล่ะ นะครับพี่น้องบ้านเฮาเนาะครับเอาเกี่ยวข้าวใส่ลมหนาวเนี่ยมันคักเท่าใดยังมื้อแรงมาลมหนาววีวีวันที่13นี่สิลงแขกเกี่ยวข้าวเด้อนี่ เตรียมการไว้เด้อผู้ใดสิมาเกี่ยวข้าวซอยครับ เบาเอ็กโคนะครับเบามิ่นเบา เศษนะครับโอ้สิไปอยู่บ่สิเขาอยู่ว่ารายการมันยังเป็นถ่ายทอดสดอยู่พุ่นแล้วเป็นไงฮะ อยู่เถียงหน้าพุ่นไหมฮะยกเครื่องทีวีโทรทัศน์เฮาวิทยุเฮาไปถ่ายทอดสดจัดรายการกันอยู่ทงหน้าหรือคักได้เนาะ แกงไก่บ้านใส่บักกะโตนนี่โอ้ย แกงร่อนใส่ปลาดุกจังสิเนาะ ป่าเฮาก็มีอยู่หนองเฮาก็มองไปใส่ ไล่ขึ้นมาบักฮุงเฮาก็บิดขึ้นมาตำ แม่นเด้เนาะครับ ไปเกี่ยวข้าวด้วยกันนะครับ13สวัสดีครับ
ฮัลโหลจ้าขอไอ้
ครับผม
สั่งยาตาน่ะนะจ้ายาอีหยัง
อาหารเสริม BI Star
อาหารเสริม BI สตาร์นั่นล่ะ
แมน แมนแมน
ยายเอาจักกล่อง เอากล่องนึงลองมึงก่อนจ้า
ได้อยู่อำเภอพี่อำเภอทางใดล่ะ
อำเภอพังโคนจ้า
อำเภอพังโคนวะ
จ้า
พังโคนเนาะอำเภอพิสังพังโคนว่าอยู่
เอา คุยน้ำ
พังโคนสกลนครพุละเบอร์
ฮัลโหล
อันแม่นอยู่ตำบลสิไดได้แม่
ฮะ
อยู่อำเภอ
ตำบลแร่ตำบลแร่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
ตำบลแร่ พังโคน สกลนครพุ่นเนาะเอาได้เดี๋ยวให้ตัวแทนทางสกลนครเห็นเนาะสวัสดีครับขอบคุณครับรอรับสายนะ
จ้า
BI Star นะคุณแม่เนาะ
จ้าจ้า
ขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า เออ ไม่มาก
เดี๋ยวให้พญาสาท่าล้านถาไปก่อน มีการท่าล้านมีล้อมเข่าเนี่ยเพียงสิฟาดเข่าน้ำผลยังมือแรงมา เสียสุ่มเฟี้ยงไว้ให้ เบาโหน่งกับเบามิ่นไปนอนสุ่มเด้อเจ้าเด้อ นอนหน้าเฝ้าธงพอละกับเบาเสียงดู นอนหน้าเฝ้าธงคำลงแล้วใจมันเศร้าพอละ <laughs> คักแน่หลายยามอากาศลมบ่อยๆคุณล่า สิงหวงศ์สบายดีทานบุญมาพันดวงพร้อมด้วยทีมงานบริษัทสุขุสุคน ผู้ใหญ่สาผู้ใหญ่ฮิโน่ เสียงดูคืดฮอดทุกคนเด้อติดตามทุกวัน เมืองนาทรายทองนครหลวงเวียงจันทน์ นาทรายทองนี่เคยไปอยู่ได้สมัย ห่วยว่าแมน10 ปีหรือว่าเกือบ10 ปีขึ้นหลังผลแล้วไปประกวดร่วม งานนำข้าเจ้าประกวดนางสังขารได้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิแต่ง หยังก็ต้มไก่สู่กินเบามากระทากินจนหมอลำสิสอดแจ้งยังบ่ได้กินต้มไก่อยู่ ได้กินแต่ปิ้งปลาอีหือ กับไก่ หนึ่งไก่ว่าซั่นเด้บ่ได้แท้บัดมาถามมื้อหน้าต่อไปโอ้มานั่งคิดแล้วต้มไก่เพิ่นใส่สูตรคนละสูตร เพิ่นเอาตอนไปทางนึงเอาน้ำมาทางนึงอะนะเฮาก็ซดน้ำกินนึกว่ามันข้าวมันไก่เนาะ ก็คักอยู่แซ่บอยู่บ่คิดย้อนหลังว่าต่อไป <laughs> บ่ได้แท้ต้มไก่สูตรนั่นเนาะ ว่าคักได้ไปประกวดนางสังขารเขาเจ้าเซิ้นห้องเพลงเนี่ยเซิ้นบาวบุญมาประกอบส่วนเสียงเพลงว่าซั่นเด้ สวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ครับผม
กำแพงเพชรจ้า
ทางอะไรนะ เบิ่งทาง Facebook
อยู่กำแพงเพชรค่ะอำเภอไทรงามสั่งปลาโกดตั้งแต่บ้านบ่เห็นเพิ่นมาส่งเลยเนี่ย
อ๋ออยู่กำแพงอำเภอไทรงาม ยังไม่ซอดเลยขวัญดาวนะ
บ่
ไทรงาม
ท่านเห็นอยู่
กำแพงเพชรวัดดี
ยายก็รอที่นี่ล่ะ
รอแล้วรอเล่าบ่
ปลาโกดสองหมัดกับยาที่ฟันน้ำหนา
ได้ครับคุณยายครับเดี๋ยวลูกตามให้เด้อค่ะสันเด้อ
เอ๊ะ ได้ตามให้ยายเนี่ยเด้อค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ไปฉีดแล้ว
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ
จ้าจ้า จ้า
เบาไก่ไทยบุญมาทางสุพรรณบุรียังบ่หนาวโอ้ยังบ่หนาวว่าที่ทางสุพรรณบุรีเนาะ ขอบคุณเบาไก่ครับตัวแทนจำหน่ายอยู่ทางสุพรรณบุรีพุ่นละนะครับยังบ่หนาวว่าซั่น ว่าเราก็เปิดเพลงเบาไก่ก่อนนะ บ่ได้เปิด มื้อนี้ยังบ่เปิดอยู่เนาะขี้เมาอกหัก กับเราข้าวน้ำแดงเอาเราข้าวน้ำแดงดีกว่านะครับ แต่ว่าใส่เราเบ้าต้อยว่าเสียเราโทรมาได้ใส่เราโทรมาพร้อมว่าอันยังก่องานเกี่ยวเข่าว่าซั่นนี่ <laughs> มันสิผิดกฎหมายบ่คือเราโทษนี่ฮะ เศร้าผิดแล้วเด้เนาะเอามากินซื่อๆเขาบ่ได้ขายแหม ผิดบ่เสียงดู ยังผิดอยู่บ่ เอาลี่กินเอาเฮาก็ลี่กินเอาเนาะเฮาก็เอาไปไว้น้ำโพนเฮาก็ได้เฮาก็เอา ก้านบักฮุงนี่แหล้วคนละก้านน่ะก็ดูดเอาดูดเอา คันซั่นเรา บ่มีคนแต่งเพลงเราโทษโซตายเนาะ <laughs> เราโทษโสเสีย เราโทษโสตายขอบคุณเบาไก่นะครับเพิ่นคอมเมนต์มาโอ้ยเปิดเพลงให้เราก่อนเราอุตส่าห์คอมเมนต์มานี่ เบาไก่ เราขาวน้ำแดงนะครับเอาตั้งไว้ในเด้อทางผุนทางผลสิเปิดหยังทางทีวี ฝากลมอวยพรบ่โอ้มีอันโคมาเนาะ ทางวิทยุเปิดแล้วฝากลมอวยพร เอาเป็นฝากลมอวยพร ทางทีวีนะครับจะเปิดส่วนทางวิทยุจะเล่าข่าวน้ำแดงนะครับทางพุ่นนะครับสลับกันไปขอบคุณทุกสายและก็โทรศัพท์ทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับที่เข้ามาชมทางบุญมาทีวีนะฮะ PSI ช่อง 67 ด้วยขอบคุณหลายๆครับ 0894223471 เดี๋ยวช่วงถัดไปนะครับพอกับเบาเอโคนะครับคนโกเมืองบึงกาฬคุณเหลียงภูจินสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเหลียงครับ นะฮะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับคุณเหลียงเนาะขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนนะครับแล้วก็สปอตโฆษณาเดี๋ยวมาคุยกันต่อเดี๋ยวช่วงต่อไปพอกับเบาเอโคสลับเบามาลาไปก่อนครับทางทีวีสวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หรือมีข่าวอจไอแจบนทางทีวีบามิน บ่มีเนาะ ไปฟังเลยนะครับฝากลมอวยพรฝากอวยพรลมนะครับจากบอยมีบุญมาครับ